สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดู Flash Sale กันนะครับ ใน Lazada นะฮะว่าวันนี้อะไรน่าสนใจอุ้ยเปิดมานะฮะตัวนี้ก็น่าสนใจเลยนะครับ ลำโพงคอมพิวเตอร์ครับผม39 บาทนะฮะ น่าสนใจมากๆนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตดูนิดนึงนะ เป็นลำโพงที่เสียบ USB แล้วก็ ขอดูรีวิวหน่อยนะโอ้ยคนสั่งประมาณ 2,577 คนนะครับ อาจจะสั่งมากกว่านี้แหละแต่ว่าเขามารีวิวประมาณนี้นะครับ ได้รับของแล้วเสียงดีนะ39 บาทเนี่ยนะเสียงดีคุ้มค่ามาก เสียงดีมากครับเฮ้ยต้องสั่งแล้วต้องสั่งแล้ว <laughs> ระบบขนส่งไม่ค่อยดีกล่องบุบแต่ข้างในปลอดภัย สุดยอดสุดยอดสุดยอดนะครับ สั่งเมื่อ 16 ชั่วโมงก่อนนะครับ ตัวเล็กเสียงดังเสียงชัดเจนไม่แตก ขนส่งเร็ว เฮ้ย น่าสนใจนะใครมีคอมพิวเตอร์นะครับหรือ มี โน้ตบุ๊กก็เอาไปเสียบเพิ่มได้นะครับผมขออนุญาตดู คนที่ให้1ดาวกับ2ดาวมีอยู่200กว่าคนนะ คนที่ให้5ดาวนี่มีประมาณ 1,900 นะครับ ไหนลองดูข้อเสียดูนะข้อเสียก็คือเสียงไม่สเตอริโออ๋อก็คือเป็น เสียงออกเท่ากันนะสองข้างนะครับ เป็นลำโพงที่ห่วยที่สุดนะ ผมว่าเขาน่าจะซื้อมาตั้งแต่แบบ ราคาไม่ใช่ราคานี้ อันนี้ดูจากรีวิวนะก็คือเมื่อปี 2020 นะครับ ลำโพงใช้ไม่ได้ดังข้างเดียวนะอันนี้ก็จะน่าจะเป็นของที่มีปัญหานะครับผม ไม่มีเสียงอะไรออกมาเลยนะครับคนนี้เขาก็บอก บางทีเราก็ต้อง เสียงไม่ผ่านนะ บางทีมันก็มีของที่หลุด QC บ้างนะครับผมก็คือ เนี่ย มีคนให้ดาว5ดาวนี่คือ 1,900 นะครับ เดี๋ยวผมขอดูหน่อยนะว่าถ้าเกิดว่าสั่งมาแล้วเนี่ย ของไม่โอเคนะสามารถส่งคืนได้หรือเปล่านะครับ เงื่อนไขนะครับมีประกัน30วันนะถ้า7วันนะเอามาเสียบปุ๊บเนี่ยเสียบไม่ติดหรือยังไงนะ รีบส่งคืนได้เลยครับผม เปลี่ยนภายใน30วัน เปลี่ยนภายใน30วันคืนฟรีอ๋อถ้าเกิดว่าอยากคืนเงินนะ7วันคืนได้เลยนะครับผมแต่ถ้าใช้ไปแบบจะครบเดือนแล้วอ้าวเสียงไม่ติดนะ ก็ส่งคืนไปได้เลยนะครับผมนะน่าสนใจมากตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวลองสั่งซื้อนะว่าจะมีกี่สีนะครับ มีสีเดียวนะครับผมแล้วก็มีค่าส่ง 45 บาท ค่าส่งแพงกว่าอีกนะครับผม เดี๋ยวถ้าใครชอบนะลองกดดูที่ ใต้คลิปนะเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะ ขออนุญาตกดเข้าไปดูที่ร้านค้าเขาหน่อยนะครับ 94 คะแนนร้านค้านะอ๋อ ก็จะมีลำโพงอยู่หลายราคานะครับถ้าใครชอบ เสียงที่มัน แรงๆหน่อยนะก็ลองเข้าไปเลือกดูที่ร้านนี้ได้นะครับ โอเคครับผมสวัสดีครับ